สวัสดีทุกคนวันนี้เดี๋ยวได้เปี๊ยลาวามาหลายรสเลย คือมันดีมาก แพ็คนี้ สองร้อยห้าสิบเก้า บาท จากร้านนี้เลย ไม่ได้มีค่ารีวิว แต่ว่าซื้อมาลองชิมเห็นแบบคนกินแล้วแบบรีวิวปังมาก เดี๋ยวขอแกะแป๊บ มีคนมามองอยากกินละเซ่ <laughs> รอสักครู่นะจ๊ะ มีคนถามว่าซื้อมากี่บาทบอก สองร้อยห้าสิบเก้า บอกคุ้มแหละ มีช็อกโกแลต นางว่างั้น นี่แต่มันจึ้งมาก ดูดิ จำจำรสไม่ได้นะ มันมีอะไรบ้าง เอาเขาห่อพลาสติกมาให้อย่างดี คือไม่มีเละแน่นอน นี่คือเข้าเข้าตู้เย็นมาแล้ว อันนี้เราเข้าตู้เย็นแล้ว เพราะว่ากลัวมันจะ ถึงตั้งแต่เมื่อวานเรากลัวมันจะเสีย ก็เลยแบบกลัวมันเหลวแปดๆไง ก็เลยเข้าตู้เย็นก่อน อันนี้น่าจะเป็นชาเขียวนะจ๊ะ มันก็คงจะไม่ยืดแหละ เพราะว่าเราเข้าตู้เย็นมาแล้วว่าลองหน่อยดีกว่า ว้าว อืม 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 หอมชาเขียวอ่ะ ลองเลย
ยำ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 
อันนี้ช็อกโกแลต หอมชาเขียวมาก แต่ว่าอันนี้เราเข้าตู้เย็นแล้วมันก็เลยไม่ยืดไง
ชิมชิม
แป้งเลยไม่นุ่มเท่าไหร่ โอ้ช็อกโกแลตฝอยทองจ้า ว้าว อืมอืม
ช็อกโกแลตฝอยทอง อืม
อืม เดี๋ยวเรารอสักประมาณห้านาทีดีกว่า เดี๋ยวห้านาทีเจอกันใหม่ มาเรามาชิมกันต่ออีกสักหน่อยดีกว่านะจ๊ะ อันนี้น่าจะเป็นมันม่วง ถ้าจำไม่ผิด เอ๋ทำไมแกะยาก เฮีย อยากชิมอันไหนแกะเลย แกะไว้รอเลยจ้ะ จะดูซิว่ามันจะเหนียว
ช็อกโกแลต
เหนียวนุ่มไหมข้างนอก โอ้ยรู้สึกว่ามันก็จะไม่ค่อยเหนียวอะ แต่ไส้เธอจุกอยู่นะจ๊ะ ดูดิ โอ้ มันม่วงจ้ะ อ่ะ
หนูไม่เอามันม่วง
อืม อืม หอม อืม ไส้เลอะ ต่อไป น่าจะเป็นไข่เค็มอันนี้ ลองไข่เค็มนั้นลายช็อกโกแลตเหมือนเดิมไหมเฮีย
เหมือนเดิม
ลองชิมอย่างนั้น โอ้นี่ฝอยทองจ้า อืม งานดี
อร่อยมาก
ต่อไปเอาอะไรอ่ะ เอานี้อะไร
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต แป้งข้างนอกเขาไม่ค่อยเหนียวนะจ๊ะ แต่ข้างในคือแบบไส้ฉ่ำมากอืม
อุ้ย อันอันตะกี้นี้ยังเป็นฝอยทองอยู่เลย
มีคนรีบแย่งเลยกลัวไม่ได้กิน อันนี้ ไส้อะไรปิ่นอยากกินไส้อะไรปิ่นแกะเลยลูก อันนี้ไส้อะไรอ่ะ สีชมพูน่ารักเชีย
สตรอเบอรี่
น่าจะเป็นไส้ มัสตาร์ด นี่ไส้อะไรจ๊ะ น้องฝอยทองชิมเลย อันนี้หน้าอะไรไม่รู้เขียวๆอยู่ข้างหน้า อึ๊บ อือหือ ฝอยทองสีเขียว โลกร้อน เอ้ยไม่ใช่ รักโลก รักโลกไหมโลกร้อน อืม จุกปะล่ะ ว้าว ไส้ไข่เค็มจ้ะ ฉ่ำมาก อือหือ